สามบ่นี่
เอาสามเอาสามดู
เออสามสามสามอยู่ไหนวะนี่ <laughs> ปั่นปั่นสามนะ อย่าปั่นแม่เกียร์สอง เออ ไปแล้วครับ แซงเลยครับ แซงเลยครับปั่นแซงครับไปไหน แซงเลย โอ้ เสียริว หรือริวเบาๆไปแล้วซื้อมันเบิ่งทอรถไถมันไหม แอม เดี๋ยวต้องถามก่อนสอบถามสักหน่อย เอ้า เดี๋ยว จอดจอด โอ้ ปั่นไรเท่าไรเนี่ย
อ่ะสอง
ปั่นไรเท่าไรเนี่ย
สองแปดสองแปด
ฮะโอ้ยปั่นปั่นถือแก
ไป
โอ้ย
แล้ว สองแปดสามร้อยเนาะ
ไป อ๋อ ปั่นจากสามร้อยไหม
จะแข่งจะแข่งกันนะกันไหนแข่งเหรอ
ปั่นเกียร์สามป่ะนี่
เอาสามเอาสามดู
เออสามสามสามอยู่ไหนวะนี่ <laughs> ปั่นปั่นสามนะ อย่าปั่นแม่เกียร์สอง <laughs> เอาเดี๋ยวปั่นนาเกียร์สามให้ดูครับ มันจะไหววะล่ะไหววะ ไหววะจวดเลยนะ เออ เอาเอาเปิดรอบนะเออปั่นเกียร์สามครับพี่น้อง ว่ามีแห้งเลยวะปั่นนาเกียร์ ปั่นนาเกียร์สามมันยังไม่ได้รอบ ไปแล้วโอ้ โหรอบได้กับจวดเลยครับ นี่เห็นไหม อีฟอย ผมนี่ชอบยุจัดครับ ฉันพ่อก็รู้จักตอนไหนนี่อะ รอบมาถึงรอบมาถึง เปิดรอบจากสามพันไหม มาแล้วครับเกียร์สามเลยครับพี่น้องมาแล้ว เออนี่มันต้องปั้นแบบนี้เออ เออ ต้องปั้นแบบนี้ไหม ยังเสียเลย อ่า มันของไม่หายเลยว่ะ สุดยอดครับ การปั้นหน้าการปั้นนาที่ถูกวิธีนะครับพี่น้อง ตายขี้ต้มตายขี้ต้ม <coughs> อืมโอ้ โอ้หมดครับหมดครับ ไปคือแห้งเถอะวะ แห้งเถอะวะ แห้งเถอะวะ แห้งเถอะวะ
เฮ้ยคนมันแห้งก็เลย
เปิดรอบจากสามพันนะไปเลย <laughs> เปิดรอบจากสามพันนะเออ เออ ไปแล้วครับ ของแท้ดีว่ะพี่น้องเลย สุดยอดเลย สุดยอดสุดขี่สุดโต๊ดครับ มีใครทำบ้างครับ โอ้ เอามีช่อง YouTube เหมือนกันนะ ริวเบาๆหรือเข้าไปติดตามเหมือนกันเลยครับ TikTok ผมผมผมนี่ชอบคลิปมันสอนไอ้ย่ายขับรถครับ โอ้สุดยอดครับโอ้ยไปแล้วมันสุดยอดครับ โอ้ของแท้เลย โอ้ สุดยอดแล้วนี่ละ เป็นที่ประทับใจครับ <coughs> ของชาวนา เฝ้าปันเฝ้าเซ็ตเฝ้าไป เฝ้าจวดจังสี่นะแม่อุ้ยทำไมรถมันแรงนะวะ ปั้นเกียร์สามยังอุ้ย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 ไปได้เซยอ่ะ โอ้ เออเออ โอ้ขี้ตมครับ หนาตมครับพี่น้อง ไปแล้ว หมอเมียงวะ <laughs> เอ้ยมัน โอ้ยทนายแห่งนี่มันเล่นเอาเล่นเอาเลยเด้นี่ เป็นไหนพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้ว นี่ครับ ไถเลยครับไถแล้วก็ปั่นเลยครับพร้อมกันเลย อย่ามีลีลา ไม่ต้องลีลา เอาแซงแซงแซงเลยแซงเลยแซงเลย <laughs> แซงเลยครับ แซงเลยครับปั่นแซงครับไปไหน <laughs> แซงเลย <laughs> โอ้ <coughs> โอ้ย น้ำมันมือละพันอยู่ป่ะนี่ ไปแล้วครับ นี่ จม อุ้ยไปได้เสยวะ ไปได้เสยอะ ไปได้เสยครับพี่น้องโอ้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 ยจมจมขวัญใจนาลอกครับ โอ้แห้งนะวะ ของแท้เลยวะ พี่น้องเอ้ย จวดดีดีวะ มันจะปั่นเสร็จแล้วเขายังปั่นมาเขายังไถมาเสร็จเลย ชอบแต่ท่อรถไถนะ <laughs> เออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น โอ้สุดจัดครับ <coughs> ต้องแบบนี้ไหม อย่าไปลีลามันบ่ทันกินเขาดิ ลีลาครับไม่ทันกินแน่นอน ถอดสกีออกหรือเปล่าวะ ไม่มีรอยสกีเลยครับแต่ว่า ปั่นได้เนียนอยู่นะ เอาแซงอีกแล้วแซงอีกแล้วแซง <laughs> นอกรอบแล้วนี่ <laughs> นอกรอบแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่แหละครับปั่นนาที่มาตรฐานครับ โอ้สั่งทอมาจากไหนวะ ก็เท่เลยวะทอไหม สุดจัด อ่าเมิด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  <laughs> เอาไปพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ